มาลงมิงลาบาเช่นไทม์พี่ลิซ่าหรือลองไปงานพี่บายเช่นมอมาเมียยอ,อยัดเป็นลูกรอเรือหรืรอลินเมี่ยวอแหวงและสดสอสารา ลูนีสซแย์ศรสศน์ศีเหยติสอเสือจ้าหอเห็บเต็ดดะรอจุลาส่งอออานจุยยีกันไม่นา่าเติดดียร์จุยจุยกันที่จุยกัน,ท,ยยกนที่เแลยวหอนรดนหูจีก่อน အားလုံးပဲထိုင်းစကားလေးပြောတတ်ကြပါစေအဆင်ပြေကြပါစေရှင်ထိုင်းစာတွေအများကြီးလေ့လာဖို့အတွက်အသေးရေ Facebook ကောက်လေးကို Like and Share လေးလုပ်ပေးထားပါရှင်